วันนี้ เป็นวันสารทเล็ก ตามภาษาไทย ภาษาภาคใต้ก็เรียกว่าเป็นวันรับ เปรต และทีนี้คำว่าเปรตในที่นี้จะหมายความว่าอยู่สองนัยยะด้วยกัน นัยยะที่หนึ่งเราแปลตามนาม แปลว่าผู้ที่ ล่วงลับไปแล้วและตกไปสู่ที่อบายมีภพภูมิหนึ่ง ที่เราเรียกกันว่าเปรต นัยยะที่สองเราแปลตามคุณนาม แปลว่า ผู้ที่วายชน นั่นเอง ดังนั้นถ้าเราเอ่ยถึงคำอ้างอิงของพุทธศาสนา เรามีการเคารพมีการระลึกนึกถึงผู้มีพระคุณทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่าบุคคลที่มีความกตัญญูกตเวทิตาธรรม เคารพ ในบุคคลที่ควรเคารพบูชาในบุคคลที่ควรบูชา ปูชาจะโปชนียบุคคลบุคคลที่ควรเคารพบุคคลที่ควรบูชา และทีนี้ผู้วายชนทั้งหลายซึ่งเป็นสายเลือดของเรา อาจจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นยาตายายเราก็ได้ เราก็มีความระลึกนึกถึงเรียกว่าเราทำตามหน้าที่ของบุตรธิดาห้าประการ ประการที่ห้าเลยนั่นก็เรียกว่าทักขิณังอนุปทาสามิเพราะหน้าที่ของบุตรธิดามีอยู่ห้าประการ อ่าประการที่ห้าทักขิณังอนุปทาสามิเมื่อผู้มีพระคุณหรือผู้ที่วายชนซึ่งเป็นสายเลือดเดียวกัน ได้ละจากโลกนี้ไปแล้วหน้าที่ของผู้ที่มีชีวิตอยู่ก็ต้องทำบุญเพื่ออุทิศให้พวกเขาเหล่านั้น ถ้าบุคคลเหล่านั้นยังมีชีวิตอยู่ เช่นบิดามารดาของเราพระศาสดาพระองค์ก็ทรงตรัสว่ามาตาปิตุอุปัฏฐานัง พุทธทารสสังคโหอนาคุละ เป็นการเลี้ยงดูทำนุบำรุงบิดามารดาให้อยู่เย็นเป็นสุข ด้วยอำนาจด้วยพลานิสงส์ด้วยการมีสัมมาคารวะ มีความกตัญญูกตเวทิตาของเราท่านทั้งหลายเหล่านี้ เมื่อเราจากโลกนี้ไป จะไม่ตกไปสู่ที่อบายอย่างแน่นอน ดังนั้นวันนี้วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเป็นประเพณี รับเปรตเป็นประเพณีตอนรับเปรตเป็นประเพณีชิงเปรตเป็น สารทเล็ก ประเพณีเหล่านี้จะเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยพระศาสดาของเรายังมีประชนอยู่และพระองค์ท่าน ประทับอยู่ที่วัดเชตวัน และมีเศรษฐี พระราชาองค์หนึ่งที่มีชื่อว่า พระบาทพิมพิสาร ได้นอนฝัน ว่ามีเสียงอะไรร้องกังวานในช่วงกลางคืน แต่เมื่อพระบาทพิมพิสารคิดยังไงก็คิดไม่ออกไม่มีคำตอบจึงรุ่งเช้า เดินทางเข้าไปกราบทูลแด่พระศาสดา ถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อคืนข้าพเจ้าได้บรรทมลงแต่ในขณะนั้นจะบรรทมไม่ได้เพราะมีเสียงมารบกวน พระศาสดาพระองค์ก็ทรงตรัสว่าดูก่อน บพิตร เสียงที่ท่านได้ยินเมื่อคืนนี้เป็นเสียงที่ญาติญาติของท่าน ได้ถูกปลดปล่อยมารับส่วนบุญส่วนกุศล พวกเขาเหล่านั้น ไม่ได้รับกุศลจากญาติญาติมา สามอสงไขยของพระศาสดาแล้ว จึงมาจึงเป็นศาสดาองค์ที่สี่เรียกว่าสมณโคดมคือศาสนาเรานั้นพวกเขาเหล่านั้นจึงมีสิทธิ์ที่จะมารับส่วนบุญส่วนกุศลจากลูกๆหลานๆที่ ทำให้ ด้วยอำนาจพลาอานิสงส์พวกเขาได้ไปตกสู่ที่อบายโดยการกระทำผิด ที่เราให้ชื่อว่ากินข้าวก่อนพระนั่นเอง พระบาทพิมพิสารจึงรีบ ที่จะประกอบพิธีกรรมที่เราเรียกกันว่าทำบุญศาสตร์เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วนับตั้งแต่บัดนั้นจนถึงปัจจุบันประเพณีเหล่านี้จึง ยังมียังประพฤติปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นในคลิปนี้จะมาอธิบายย่อๆประมาณนี้ ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอเจริญพร